ออฟฟิศ หนึ่งศูนย์หนึ่ง PRODx Podcast สนับสนุนโดย PRODx Creative Academy สถาบันเรียนศิลปะออนไลน์ที่ดีที่สุดสำหรับคุณ
สวัสดีครับ ผมเนสสิริชัยสิริชัยสุทธิกรนะครับวันนี้เรามาอยู่กับ Office หนึ่งศูนย์หนึ่ง PODx Podcast นะครับเอาวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องวันในแต่ละวันไม่ได้เริ่มต้นที่เช้านี้ แต่เป็นเมื่อคืนนะครับบางคนอ่านหัวข้อแล้วอาจจะคิดว่าอ้าวมันก็ทุกวันมันก็เริ่มที่เที่ยงคืนไงพอเลยเที่ยงคืนมันก็วันใหม่ไงก็ก็ถูกแล้วไงอันอันนี้ผมผมเข้าใจแต่ว่าในมุมมองผมผมจะมาพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือเอ่อสมมุติว่าพรุ่งนี้เช้าเราต้องไปออกกองแล้วกันเอาออกกองเป็นสาย production ออกกอง แต่ว่าเมื่อคืนน่ะเราแบบเขียน story เขียนบท หรือว่าเขียนอะไรต่างๆ ที่เราต้องเอาไปเสนอพรุ่งนี้เอาไปให้ director ดูพรุ่งนี้ แล้วเราทำแบบดึกมากเราทำแบบตีสามตีสี่แล้วออกกองอ่ะมันนัดเจอกันเก้าโมงอ่ะสมมติเก้าโมงใช่ไหมถ้าคุณเสร็จตีสี่คุณจะมีเวลานอนกี่ชั่วโมง คุณคิดว่านอนตีสี่ใช่ไหมอ่ะตีห้าหกเจ็ดแปด แปดโมงตื่นเพื่อมีเวลาชั่วโมงหนึ่งไปตรงจุดที่เขานัดรวมพลกันใช่ไหมคุณคิดว่าโอเคสี่ชั่วโมงเนี้ยก็เพียงพอต่อการนอนของเราแล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ มนุษย์คนเราควรจะนอนอย่างน้อย หกถึงเจ็ด ชั่วโมง หรือว่าถ้าตามตำราที่เราเรียนกันมาเลยก็คือจะแปดชั่วโมง แต่ผมคิดว่ามันอาจจะเยอะไปหน่อยนะหกชั่วโมงเนี่ยเป็นอย่างน้อยแปดชั่วโมงเป็นอย่างมาก คราวนี้ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าสี่ชั่วโมงมันเพียงพอสำหรับคุณแล้วคุณคิดผิดนะครับ คราวนี้พอคุณนอนไม่พอแล้วมันจะเกิดผลอะไร ผลที่ตามมาคือการออกกองวันนั้นของคุณ คุณอาจจะทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ เพราะว่าสมองคุณสั่งการได้ไม่เต็มที่ เพราะว่าสมองพักผ่อนไม่เพียงพอ คราวนี้สิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือ ว่าในแต่ละวันเนี่ยมันเริ่มต้นเมื่อคืน ว่าคุณวางแผนวันพรุ่งนี้ในเมื่อคืนว่ายังไง คุณบวกเวลานอนพอหรือเปล่า เพราะว่าถ้านอนไม่พอเราเห็นอยู่แล้วว่ามันส่งผลต่อวันพรุ่งนี้แน่นอนมันทำให้วันพรุ่งนี้ของเราพังได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่านอนไม่พอ คราวนี้ถ้าเกิดว่าคุณต้องเตรียมบทเนี่ย คุณอาจจะไปใช้เวลาเตรียมเสร็จตั้งแต่ประมาณแบบก่อนเที่ยงคืน หรือว่าไวกว่านั้นน่ะ ให้ให้เรามีเวลานอนเพื่อที่เราจะทำให้วันถัดมาที่เราทำงานอ่ะ มันเต็มที่เต็มประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่วางแผนวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เมื่อคืนอ่ะ มันอาจจะทำให้วันพังไปได้เลยนะ บางคนคิดว่าวันใหม่อ่ะตื่นขึ้นมาก็คือวันใหม่ แต่จริงๆเราไม่ใช่ มันคือการเตรียมตัวตั้งแต่เมื่อคืนว่าคุณพร้อมที่จะรับมือกับวันนี้ยังไงจริงๆไม่ต้องยกตัวอย่างเรื่องกอง production ก็ได้ครับ เอาแบบคุณทำงานออฟฟิศปกติอะคุณเข้างานแบบแปดโมงแต่คุณนอนตีสามเงี้ยพังไหมครับ พังนะ เพราะฉะนั้นเช้านี้มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณตื่นกี่โมง ตื่นตรงเวลา แต่มันขึ้นอยู่กับว่าคุณนอนพอหรือเปล่า และเตรียมตัวสำหรับวันพรุ่งนี้มากแค่ไหน ถ้ามันมีงานที่คุณต้องเตรียมตัว คุณควรจะเตรียมตัวก่อนที่คุณจะนอนให้มันเสร็จเรียบร้อย หรือว่าจัดกระเป๋าต่างๆเงี้ย ไปทริปเที่ยวพรุ่งนี้ล้อหมุนเจ็ดโมงนัดเพื่อนไว้คุณควรที่จะจัดกระเป๋าเรื่องต่างให้เสร็จก่อนอยู่แล้วถูกไหม เพราะถ้าคุณมาจัดตอนเช้ามันไม่ทันแน่นอน เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเตรียมตัวที่จะแพ็คกระเป๋าแพ็คเป้เพื่อที่ตื่นเช้ามาเราจะได้อาบน้ำแล้วหยิบกระเป๋าไปเลย มันจะทำให้วันนั้นของคุณน่ะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ อัน อันนี้ผม ผมเห็นด้วยกับเรื่องนี้นะครับ อยากให้ทุกคนได้ ได้ลองวางแผนวันนี้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับผม ก็ขอบคุณที่ติดตาม ออฟฟิศ หนึ่งศูนย์หนึ่ง PODx Podcast แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ